วันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้ Hydraulic clamp ในการย้ำหางปลานะครับ ถ้าใช้คีมย้ำธรรมดานะสายเล็กๆโอเคง่ายทำได้แต่ถ้าสายเบอร์ใหญ่ๆขึ้นไป ก็ทำการย้ำด้วยมือนั้นมันลำบากมากนะครับควรใช้ hydraulic clamp ในการย้ำซึ่งการใช้งาน hydraulic clamp นั้นก็ง่ายๆไม่มีอะไรขั้นตอนนะครับเดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันนะครับ อันนี้คือ hydraulic clamp นะครับ ตัวนี้คือคานโยกของมันตัวนี้ก้านจับอันนี้ปุ่ม on ปุ่ม off ก็คือเราสามารถเลือกว่า เมื่อเราเริ่มทำการอัดเราไปที่ตำแหน่ง on พออัดเสร็จฟันจะต้องการคลายฟันออกก็หมุนไปตำแหน่ง off มันก็จะเลื่อนออกได้ง่ายมากเลยนะครับส่วนด้านนี้ก็จะเป็นหางปลานะครับ หางปลาเบอร์ห้าสิบ แล้วแล้วก็ปอกมันนะครับ แล้วก็ตัวตัวสายเดี๋ยวผมจะลองย้ำให้ตัวอย่างให้ดูนะครับนะเราเลือกฟันของมันฟันไม่มีหลายเบอร์เลือกได้ตามเบอร์ที่เราต้องการนะครับแล้วเราก็เอาเครื่องมานะครับ ตัวเครื่องมัน อันนี้ โยกขึ้นไปอันนี้ฟันใส่เข้ามาตัวนี้คือตัวล็อกนะฮะล็อกฟันมัน อ่า โยกปุ๊บออกมาพอเราใส่หางปลาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมตัวอย่างปุ๊บผมจะใส่หางปลาเข้าไป นี่ตัวอย่างให้ดู นี่นะ อ่าทำการโยกไปที่ตำแหน่ง ที่ทำคือตำแหน่ง on ก่อนไปที่ตำแหน่ง on on แล้วก็โยกนะครับ ให้หางปลาอยู่ตรงกลางโยกไปเรื่อยๆนะครับโยกไปโยกไป นะฮะ มันก็จะรัดเข้ามาเรื่อยๆแน่นขึ้นเรื่อยๆโยก โยกขึ้นไปโยกไปเริ่มแน่นแล้ว อัดอัดเข้าไปอัดอัดเข้าไปเรื่อยนะ อัดจนกว่าที่จะแน่นมากจนอัดไม่ลงนะครับอัดไปอัดไปอัดไม่ลงเมื่อแน่นมากอัดไม่ลงปั๊บนะครับ อันนี้ก็คือมันทำการย้ำละ ย้ำไอ้ตัวหางปลา ตัวนี้นะครับ เข้ากับสายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราต้องการที่จะดึงออกนะครับอันนี้นิ่มมากเลยทำงานสะดวกมากนะเราก็คลายตำแหน่งไปที่ตำแหน่ง off นะครับปุ๊บ off ปุ๊บ ฟันของมันก็จะหลุดออกมาทันทีนะฮะอ้ามาปุ๊บออกมา สายออกมาก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมฮะ ย้ำมาเป็นอย่างนี้ สวยงามสะดวกสบายแต่ถ้าเราไม่มี hydraulic clamp ในการอัดปั๊มอย่างนี้นะฮะมันใช้แรงกดแรงอัดเนี่ยมันเหนื่อยมากลำบากนะครับ ยิ่งสายเบอร์ใหญ่ๆเนี่ยจะยากมากแต่ hydraulic clamp ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะใช้งานสะดวกสบายง่ายใช้ตั้งแต่เบอร์เบอร์สิบขึ้นไปเบอร์สามสิบห้าเบอร์ห้าสิบเบอร์หนึ่งร้อยยี่สิบเบอร์หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยสี่สิบถึงสามร้อยนะครับตัวนี้ แล้วหลังจากนั้นเราพอเราได้ลักษณะนี้ตรวจสอบความเรียบร้อยแข็งแรงเสร็จแล้วก็ รูดไอ้ตรงปลอกหาง ปลอกหางปลาเข้าไปปิดนี่ฮะบูทเข้าไปปิด ปุ๊บออกมา ก็ใส่ตามรหัสสีนะ อันนี้ผมทำคือสีน้ำตาลแล้วก็สีดำแล้วก็สีเทานะครับ อันนี้ก็จะเป็นรหัสของมันนะฮะ ก็ง่ายสะดวกสบายนะฮะ ในการใช้ hydraulic clamp ตัวนี้นะครับ เป็นวิธีที่ไม่ยากมากเลย สะดวกสบายใช้เสร็จแล้วก็คลายล็อกเก็บฟัน เก็บเข้าเหมือนเดิม นะฮะอันนี้คือชุดของมัน จะเดินทางไปไหนทำงานที่นอกสถานที่จุดใดๆก็แล้วแต่ ก็ ใช้แค่ชุดนี้ ชุดเดียวนะครับ กับอุปกรณ์ไฟฟ้าสายไฟฟ้าปุ๊บ แค่นี้ ก็สามารถหิ้วขึ้นเครื่องบินไปทำงานทั่วประเทศได้แล้วครับ สะดวกสบาย ด้วย Hydraulic clamp เป็นตัวช่วยลด กำลังเป็นการผ่อนแรงเราได้เป็นอย่างดีนะครับ